เราใช้หลักฐานข้อมูลอะไรบ้าง ถึงได้รู้ว่าโลกมีอายุเท่าไหร่แล้ว ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Ericaek Journal กันอีกครั้งครับ นักวิทยาศาสตร์มีคำถามอยู่ในหัวว่า พวกเราจะรู้ได้ยังไงว่าโลกอายุเท่าไหร่แล้ว โดยพวกเขานั้นได้ใช้หลายวิธีในการประมาณอายุโลกของเรา ซึ่งจากหลักฐานสำคัญนี้ก็มาจากข้อมูลดังนี้ หนึ่ง การวิเคราะห์อุกกาบาต นักวิทยาศาสตร์ศึกษาการสลายตัวของธาตุกัมมันตรังสีในอุกกาบาตที่เก่าแก่ที่สุดในโลก ซึ่งพบว่าอุกกาบาตนั้นมีอายุประมาณ สี่พันห้าร้อย ล้านปีที่แล้ว สอง การศึกษาด้วยอัตราการสลายตัวของธาตุกัมมันตรังสี โดยการวิเคราะห์อัตราการสลายตัวของธาตุกัมมันตรังสีในหิน และแร่ธาตุต่างๆ เช่น ยูเรเนียมสลายตัวเป็นตะกั่ว ซึ่งนักวิทยาศาสตร์สามารถคำนวณได้ว่าหินนั้นมีอายุอยู่ที่เท่าไหร่ สาม การวิเคราะห์หินที่เก่าแก่ที่สุดบนโลก หินที่เก่าแก่ที่สุดบนโลก เช่น หินจากแคนาดาและกรีนแลนด์ ถูกวิเคราะห์เพื่อหาค่าอายุโดยใช้วิธีการวิเคราะห์ธาตุกัมมันตรังสี ใช้วิธีในการประมาณอายุของโลก ซึ่งหลักฐานสำคัญมาจากการวิเคราะห์อุกกาบาต การศึกษาอัตราการสลายตัวของธาตุกัมมันตรังสี และการวิเคราะห์หินที่เก่าแก่ที่สุดอันนี้ก็คือหินจากแคนาดาและกรีนแลนด์ ซึ่งหินเหล่านี้มีอายุประมาณ สี่พันสี่ร้อย ล้านปีที่แล้ว การศึกษาอายุของดวงจันทร์ นักวิทยาศาสตร์ศึกษาหินจากดวงจันทร์ที่กลับมายังโลก โดยยานอพอลโล ซึ่งช่วยให้เข้าใจอายุของระบบสุริยะและโลกได้ดียิ่งขึ้น ห้า การศึกษาวงแหวนของต้นไม้และชั้นดิน แม้ว่าจะไม่ใช่ในการคำนวณอายุของโลกโดยตรง แต่วิธีการนี้ก็ช่วยให้เข้าใจถึงการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมบนโลกได้ดีขึ้นในช่วงเวลาต่างๆ คุณผู้ชมคิดว่ามีวิธีไหนอีกบ้างที่จะบอกอายุของโลกได้ครับ คอมเมนต์คำตอบของคุณผู้ชมด้านล่างนี้ และฝากกดหัวใจและกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันครั้งหน้านะครับ บ๊ายบาย